ต่อมานะคะเด็กๆ สังเกตภาพและเขียนตามเส้นประ และเติมตัว U ลงในเส้นตามรอยปะ แล้วอ่านคำศัพท์นะคะ เด็กๆมาดูกันค่ะ ตัว U umbrella ตัว U เด็กๆก็เขียนตามรอยเส้นประเลยนะคะ มาดูรูปภาพแรกของเรากันค่ะ รูปภาพอะไรเอ่ย จุดจุดจุด เด็กๆลองเติมคำที่หายไปสิคะ ปิ้ง อ่า รูปภาพแรกของเรานะคะ uncle อ่า เติมตัว U นะคะเด็กๆ ถูกกันไหมเอ่ย ต่อมาค่ะเด็กๆ รูปภาพที่สอง under เติมตัว U อ่า ของเด็กๆเติมถูกต้องกันหรือเปล่าเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆสังเกตสระอือ และเขียนตามเส้นประ และเติมคำที่ใช้สระอือ ลงในช่องว่างแล้วอ่านนะคะ เด็กๆมาดูกันค่ะ สระอือ เด็กๆเห็นไหมคะ มีรอยเส้นประใช่ไหมคะ เด็กๆก็เขียนตามรอยเส้นประเลยนะคะเด็กๆ อ่า เด็กๆเขียนสระอือเสร็จกันเรียบร้อยหรือยังคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันนะคะเด็กๆ สระอือ มออือ มือ คออือ คือ ยออือ นอ ยืน เด็กๆเขียนเสร็จแล้วอย่าลืมอ่านด้วยนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆสังเกตคำและอ่านคำและขีดเส้นใต้คำที่มีสระอินะคะ อ่า เด็กๆมาดูค่ะ คำแรกนะคะ กะทิ มะลิ วิชา พิธี บิดา วิธี นาฬิกา กะปิ มิดี มาสิ ปิติ สาริกา อ่า ในคำถามของเรานะคะเด็กๆ สังเกตคำและอ่านคำและขีดเส้นใต้คำที่มีสระอินะคะอ่าเด็กๆมาดูกันค่ะ กะทิทิสระอิไหมคะเด็กๆ มะลิลิสระอิไหมคะ อ่า เดี๋ยวเด็กๆลองดูสิคะ ลองขีดเส้นใต้คำที่มีสระอิดูสิคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกับคุณครูกันนะคะเด็กๆ ปิ้ง อ่า ของเด็กๆขีดเส้นใต้ เหมือนของคุณครูหรือเปล่าคะ อ่า สระอินะคะ จะมีคำว่า ทิ ลิ วิ พิ บิ วิ ลิ ปิ มิ สิ ปิติ แล้วก็รินะคะ อ่า เด็กๆ ขีดเส้นใต้คำที่มีสระอิเหมือนของคุณครูหรือเปล่าคะ อ่า เก่งมากๆเลยค่ะ